ที่จังหวัดกาญจนบุรีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสังขบุรี ตัดไฟงดจ่ายกระแสไปเมืองพญาตองซูเรียบร้อยแล้ว
จากกรณีที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีวาระเร่งด่วนกรณีตัดไฟฟ้าบางพื้นที่ในฝั่งเมียนมาหลังพบเชื่อมโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประชุมมีมติให้ตัดไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและน้ำมันรวม 5 จุดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปโดย 1 ใน 5 จุดมีจุดซื้อขายบริเวณบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีที่มีชายแดนติดกับอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมารวมอยู่ด้วยล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จุดรับมอบพลังงานไฟฟ้าบริเวณจุดติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าแรงสูงด้านพรมแดนบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนายวิทยาประดับมุกผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสังขบุรีและเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการกดปุ่มสวิตช์คอสเซอร์หรือสวิตช์อัตโนมัติ รวมถึงปลดฟิวส์ไฟฟ้าแรงสูงและฟิวส์แรงต่ำ ในการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการป้องกันปัญหาอาชญากรรมและแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขบุรีเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ 134 และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขบุรีประจำจุดตรวจความมั่นคงที่มีอยู่ในพื้นที่จะสนธิกำลังร่วมกันเฝ้าระวังการขนย้ายน้ำมันลงไปในพื้นที่เมืองพญาตองซู รวมทั้งเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายทุกชนิดตลอดแนวชายแดนอำเภอสังขบุรีอย่างเข้มข้นต่อไปและล่าสุดจากการสังเกตการบรรยากาศในพื้นที่ด่านพระเจดีย์3องค์พบว่าสถานที่จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงร้านค้าของชำเริ่มมีชาวเมียนมาข้ามมาซื้อสินค้าเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงอาหารกลับไปกักตุนกันเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
หากว่า ไป9 โมงทางรัฐบาลดำเนินการจะเชิญทุกท่านนะครับ ไปที่บริเวณด้านหลังศุลกากรนะครับ เพื่อไปดูบริเวณที่จุดไฟกระแสไฟฟ้านะครับในส่วนที่จะต้องดำเนินการติดตามสถานการณ์นะครับ ก็คือตามที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ แต่ที่สำคัญคือว่าก็ขอให้แต่ละส่วนได้ติดตามผลกระทบในส่วนของราชการของตนเองนะครับอย่างเช่นรปภเนี่ยก็เฝ้าฟังสถานการณ์ว่า อย่างไรก็ขอให้แจ้งเข้ามาที่บก.ควบคุมติดตามสถานการณ์โดยเร็วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ ผมพันเอกปิยเนตรขออนุญาตอธิบาย ตามแผนภาพสังเขปดังนี้ครับ ปัจจุบันท่านและคณะอยู่ที่บริเวณ ปลายนิ้วชี้ครับตรงจุดนี้นั่นก็คือช่องทางที่มีทางเส้นครับ ทางทิศเหนือนะครับ ก็คือตรงข้าม ท่านก็คือ อำเภอพญาตองซูครับ โดยที่ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ในวันนี้เราจะเป็นการ ไฟฟ้าในระบบประมาณ 1900 ครับซึ่งพื้นที่ที่จะตัดเนี่ยโดยระบบแล้วก็คือจะดำเนินการที่บางเหตุนะครับเราเตรียมระบบ SCADA นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้ก็จะใช้ระบบ manual ที่นี่เลยสำหรับในการปฏิบัตินะครับขออนุญาตอธิบายพื้นที่สังเกตนะครับ สัญลักษณ์เส้นสีฟ้านี้ก็คือแนวของการไฟฟ้าฝั่งไทย ก็คือจะอยู่ทางด้านขวานะครับพาดไปที่บริเวณด้านหลังศุลกากรนะครับตรงนี้ยังมองไม่เห็นนะครับ สำหรับสัญลักษณ์สีเหลืองนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่
ครับ ก็ลองไปคุยกับพี่น้อง
ตอนนี้ ถามว่า แล้วมันมีคนมาเปิดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
คือถ้าจะขับแรงสูงนะครับมันจะต้องมี
เครื่องมือ
ครับผมก็เดี๋ยวเราจะ
ผมจะได้มั่นใจว่าไม่ใช่ว่าเราอยาก
มีคนมาแอบ
ครับในฐานะนะครับของหน่วยงานระดับพื้นที่นะครับของอำเภอสังขละบุรีก็จะต้องประสานความร่วมมือกันนะครับในทุกๆมิตินะครับนอกจากนั้นก็มาดูนะครับในเรื่องของการติดตามสถานการณ์หลังจากนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับอำเภอสังขละบุรีครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้มีการจัดตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อติดตามสถานการณ์และรายงานนะครับในเรื่องสถานการณ์อย่างรวดเร็วนะครับอย่างต่อเนื่องครับ
ครับก็กราบนำเรียนทุกท่านนะครับในวันนี้ทาง หน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี ทางท่านนายอำเภอสังขละบุรีท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีแล้วก็ส่วนราชการหน่วยงานด้านความมั่นคงรวมทั้ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้มาร่วมกันในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลที่ดำเนินการตัดไฟบริเวณบ้านพระเจดีย์สามองค์ที่ส่งไปยังอำเภอพญาตองซูนะครับเป็นที่เรียบร้อยในเวลา 09.00 น.โดยหน่วยงานด้านความมั่นคง ร่วมกันกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราประชุมหารือกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับในการเตรียมการ รองรับการ ปฏิบัติดังกล่าวทั้งก่อนระหว่างและก็หลังนะครับโดยหลังจากนี้ไปทางฝ่ายความมั่นคงเองก็จะเฝ้าระวังในการลักลอบในการนำ สิ่งอุปกรณ์หรือ น้ำมันที่จะลักลอบส่งออกเพื่อไปใช้ในพื้นที่อำเภอพญาตองซูในการที่สนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายตามที่รัฐบาลกำหนดไว้นะครับก็ทางฝ่ายความมั่นคงจะดำเนินการเพิ่มมาตรการ ในการเฝ้าระวังทั้งบริเวณจุดตรวจด่านตรวจรวมทั้งจะมี
ขอบคุณภาพข่าวปรีชาไหลวาริน ข่าวภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรี มาตุภูมินิวออนไลน์สวัสดีครับ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตกขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ